สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ ก็แปลกใจนะคะ FC ไอ้คนที่มันบวชเรียนแล้วเนี่ย มันไม่ใช้ผ้าเหลืองให้เป็นประโยชน์เนาะ งงไหมคะ ออกมานั่งด่า จริงๆจริงๆเนี่ยเป็นพระเนี่ยจะต้องใช้คำพูดสุภาพ ไม่ใช่แหม ว่าเป็นซากศพหรือว่า พญานาคเป็นซากศพไปแล้ว ถูกตัดไปแล้ว แล้วก็เป็นซากทรงซากศพ เดี๋ยวจะมาเหยียบหัวองค์พญานาคอย่างเงี้ย เฮ้ยเป็นพระนะเว้ย ถามจริงเหอะ มีสมองไหมพระที่ไหนเขาพูดกันแบบนี้วะ นะ ถามหน่อยสิ กูเห็นบอกโอ๊ย ฝั่งลุงพลเนี่ย ไปด่าพระด่าเจ้า กูถามหน่อยแล้วพระมันน่าด่าไหมล่ะ เห็นหรือยังเนี่ย ดูพระแต่ละตัวทำตัวสิ น่าด่าไหม เออถามจริงเหอะ กูไม่กลัวบาปหรอก แต่แม่งเกินไปปะวะเฮีย ออกมานั่งด่าจะไปเหยียบองค์ปู่ปาริจิต แล้วถามหน่อยว่าหมาตัวไหนนะคะ ที่ใส่ชุดที่เป็น ตะเคียนทองสีเขียวๆน่ะ ที่มันลำน่ะ ถามหน่อยสิ เยิบเยิบแต่ละคนนะ แล้วก็ไอหัวไม่มีขนไอหัวล้านน่ะ อีกตัวหนึ่งนะ FC โอ้ยได้แสนซับอ่ะเยิบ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 นะ แล้วก็กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว เยิบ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  นั่นแหละ ไม่ใช่ไอ้พระหรอ ที่แต่งชุดเป็นกล้วยตานีอ่ะ มานั่งลำหน้าองค์ปู่เนี่ย มาบวงสรวงของตัวเองเนี่ย ถามหน่อยสิ เออ มีสมองไหมเนี่ย ถามหน่อย นะ เข้าใจคำว่าด่าพระเนี่ยมันบาป แต่พระอย่างเงี้ยด่าก็คงไม่บาปหรอกนะ ไม่บาปจริงๆว่ะ เออ นะ พระที่อื่นเนี่ย พระนะ ที่เป็นพระจริงๆก็น่าเคารพและศรัทธา น่ากราบและก็สาธุ แต่พระตนนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเปรตเกิดมาเป็นพระหรือเปล่า <laughs> นี่ยังไม่รู้ตัวเองเหรอ ถามจริง ออกมานั่งด่าเขา โอ้โห ชัยพลติดคุกถูกประหาร จะถูกฆ่าตาย จะถูกตัดหัวประหารชีวิต ตอนไหนก็ยังไม่รู้ โอ้โห ด่า FC พอตออีก โอ้ยนี่เหรอคะ จะให้นับถือ กูถามจริงเหรอมิสเตอร์ตีน ถามนะจ๊ะ กูไปนั่งนับถือพระแบบนี้ปะ ฮะ อียาน กูถามพวกมึงเนี่ยแต่ละตัวเนี่ย ตัวเหี้ยๆทั้งนั้นเนี่ย เออ พระที่ไหนก็ออกมาพูดจาหมาไม่แดกขนาดนี้ ถามจริงๆ พระอะไรคะ พระอะไรคะ พระจังไร โอ้ย พระจังไรใช่ไหมคะ เออ พระแบบนี้เนี่ย ถ้าใครอยากจะเอาไปกราบไหว้บูชาหรือไปตั้งบนหิ้งเนี่ย ก็เชิญนะจ๊ะ แล้วก็เอาเชือกไปร้อยคอแล้วก็มาห้อยที่คอด้วยนะจ๊ะ พระแบบนี้นะคะ ท่าทางจะศักดิ์สิทธิ์มากเลยอะ <laughs> โอ้ยลายทั้งตัวนะคะ ตุ๊กแกทั้งตัวเลยนะคะ แล้วก็ปากสามห่าวมากเลยนะคะ FC พระอย่างนี้เหรอ ถามจริงเถอะ นะ ดูถูกเหยียดหยามจำเลยด่าจำเลยด่าลุงพลป้าแตนโอ้ยพระแบบนี้บ่เอาดอกค่ะนะเอาไปยัดคอห่านตายไปโลดจริงๆ FC บ่เอาดอกนะเอาไปไว้ทำไม นะเอาไปเสื่อมมากกว่านะคะพระแบบนี้ยิ่งของยิ่งเสื่อมศรัทธา <laughs> นะก็ให้พวกเปรตสัมภเวสีฝั่งมันนะคะเอาไปคล้อง นะคะเอาไปคล้องด้วยเอาไปกราบไหว้บูชานะจ๊ะพระที่แบบว่านะพระจังไรจังไรแบบนี้นะคะจะบอกให้ บ่มีผู้ใดดอกเขาเอาไปคล้องคอเอาไปเลี่ยมท้องเนี่ยท้องก็ยังไม่อยากเอาไปเลี่ยมเลยนะคะ FC นะเป็นพระภาษาอะไรวะ ถามจริงเหอะจบศีลห้าป่ะเนี่ย ฮะรู้จักคำว่าศีลห้าไหมศีลหนึ่งถึงศีลห้าเนี่ยทำอะไรได้บ้างได้กี่ศีลถามหน่อยพวกมึงเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยที่บอกว่าอุ้ยด่าพระมันบาปอย่างนั้นปะ จริงไหมล่ะคะ FC ของลุงพลจริงไหมคะ พระแบบว่า หน้าตอบๆเหมือนจิ้งเหลนน่ะนะคะ แล้วก็เอาเขาไปเหยียบย่ำเวลาเขาด่าก็ว่า FC พอตอปากจัดปากกันไก่บาปเวร500ตะกร้า แต่มึงไปดูหันไปดูพระของมึงสิคะพระเลี่ยมทองมึงอะ ปากหมาขนาดนั้นน่ะ แล้วมึงจะให้พวกกูไปนับถือเป็นพระได้ยังไงวะกูถามหน่อยสิให้กูไปนั่งกราบไหว้เหรอฝันไปเถอะกูกราบหมอนข้างกูยังดีกว่าอีกจริงไหมคะ FC นั่งด่าเขา หาว่าพญานาคเป็นผี หาว่าเป็นงูตายแล้วถูกตัด แปลกจริงๆเลยและจะมีการจะมาเหยียบหัวองค์ปู่ปริจิตรด้วยนะคะพระแบบนี้มีเหรอคะ FC ถามหน่อยสิใครกันแน่ ใครกันแน่ที่ชั่ว ที่เลว ไม่พอใจมาด่าเขาจริงๆเป็นพระเนี่ยก็ต้องทำตัวให้มันดีให้มันมีคุณค่า นะไม่ใช่เป็นพระมานั่งด่า นะ โยมมานั่งด่า คนมาด่าคนทุกคนมาด่าลุงพลมาด่าป้าแตน มานั่งด่าเขาวิพากษ์วิจารณ์พระหาแดกงั้นน่ะ <laughs> ใช่ไหม FC พระหาแดกปะวะถามหน่อยดิ พระหาแดกทีหลังมึงติดกัณฑ์เทศน์นะที่ข้างหลังไว้ด้วยนะจะได้ให้ FC ของมึงไปปักไว้ นะติดกัณฑ์เทศน์ไว้ นะอุ้ยเรียอะไรอ่ะเรียอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าพระหาแดกบอกให้ แหมท้ากูยิกยิกให้กลับเมืองไทย นะอีพระนรก งึดหลาย ยังไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีอีกนะมึงเนี่ย นะเป็นพระก็ต้องอยู่ในพระไงเป็นพระอยู่ในผ้าเหลืองเนี่ยต้องรู้จักเคารพผ้าเหลืองบ้างไอ้เหี้ยไม่ใช่เอาตัวเข้าไปใส่อย่างเดียวแต่ไม่มีสมอง นะอย่าให้นะด่านะด่าแล้วอย่ามาด่ากูล่ะ นะปากกูแบบนี้แหละกูเห็นอะไรไม่ถูกต้องกูก็ด่า ดูสิออกมานั่งด่าองค์ปู่ปาริจิตองค์ปู่เขาไปเหยียบหัวมึงเหรอกูถามหน่อยสิก็สมควรเหยียบนะเพราะพระเหี้ยๆแบบนี้ไม่น่าจะมาใส่ผ้าเหลืองหรอกจริงๆป่ะ เขาเรียกว่าพระเวรจังไรอย่าลืมนะคะ FC ของพวกพระน่ะ เอาอย่าลืมเอาพระไปเลี่ยมคองไปเลี่ยมทองแล้วก็ห้อยคอกันด้วยนะจ๊ะนะคะแล้วก็ไปกราบตีนนะคะไอ้พระองค์นี้ทุกวันทุกวันนะคะจะได้ศักดิ์สิทธิ์นะคะ นะศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ได้ยินบอ มันมีพระที่ไหนพระแบบนี้ นะ มันน่านับถือไหมกูถามแน่ มันน่านับถือบอ นะเป็นพระเนี่ยมานั่งด่าคนเนี่ยมานั่งด่าคนที่ไม่ใช่พระเนี่ย มานั่งด่าญาติโยมเนี่ยกูถามหน่อยสิ มันถูกต้องแล้วเหรอ ฮะ ไม่มีสังคมตรงไหนหรอกเขารับได้เนี่ยพระแบบนี้ อาศัยผ้าเหลืองแต่ทำตัวเฮี้ย ทำตัวตะกวดได้ยินบอ นั่นแหละออกมานั่ง ว่างูพงงูผีพระ นะมาว่าองค์ปู่ปริจิตกูเป็นผี นะเป็นผีถูกตัดแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ หมาตัวไหนมันใส่ชุดเขียวๆมานั่งลำเยิบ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 นะกล้วยตานีปลายวีเหี่ยวตาละตัวขนาดไอ้คนไม่มีขนมันก็ละเยิบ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 ครบแสนซับเยิบเยิบถุยไอ้พวกเขี้ย นะสมองมึงก็คิดได้แค่นี้จริงๆว่ะตลกไหม คือมึงหันไปมองอดีตก่อนนะก่อนที่มึงจะมานั่งด่าเนี่ย โกรธมากก็สมควรแล้วเนี่ย นะสมควรที่ลุงพลเขาด่าเพราะพวกมึงทำตัวแต่ละตัวเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยหน้าถีบอะจริงไหม FC โอ้โหอย่างไอ้พระเนี่ย อาศัยผ้าเหลืองเอาไว้แดกเงินเฉยๆถูกไหม มีเหี้ยอะไรเลย เป็นพระออกมานั่งด่านะญาติโยม งง เนี่ยแล้วยังไปนับถือมากๆนะพวกมึงอะมาว่าพวกกูเนี่ยปากจัดด่าพระบาปเวรเนี่ยกูไม่บาปหรอกพระแบบนี้ นะ กูไม่กลัวบาปเลย เป็นพระจะต้องโอ้โหทำตัวให้มันเป็นที่น่าเคารพหน่อยพระน่ะงึดหลายจริงๆไหมคะ FC ออกมานั่งแหมเหยียบกูจะไปเหยียบให้ถึงที่เลยเหยียบหัวองค์ปู่ปริจิตมึงกล้ามึงก็มาเลยสัตว์ แม่งตาละตัวกูอยากจะด่าเลยนะ พอดูด่าก็หาว่ากูปากหมาด่าแม่งอีแล้วกูสนดอก พระอะไรพูดจาแบบนี้วะพระโสโครกอะดิ นะลายทั้งตัวปากก็หมาอีกออกจากผ้าเหลืองไปเถอะจะใส่ทำหาทำไม งึดเนาะ FC